ไหนไข่ตุ๋นดูที่เนี่ยเออเนี่ย อ๋อ มันไม่เรียกนาทีล่ะ ฮะไม่เรียกนาทีล่ะ เรียกนาทีล่ะ
อืม
ไม่กิน
อื้อฮือ
คือ
อยากรีวิว เฮ้ยเล็บมึงดึงนี่
ไม่เอาแล้วเดี๋ยวเพิ่งจะไปทำมา
ไปมันไปอะไร
เอากินนิดเดียวพอ
สรุปอยู่
เออไม่ต้องมานั่งเฝ้าหน้าบ้านแล้วนะพอแล้ว แล้วก็นอนแล้วไปเข้าไปนอนได้แล้ว ค่อยๆค่อยๆอย่าอย่า ค่อยๆ ค่อยๆพอแล้วพอแล้ว พอแล้วลูกพอแล้วไปเข้าไปได้แล้วไป ไม่ต้องมานั่งเฝ้าหน้าบ้านแล้วไป จะไปเฝ้าอะไรอีกเอาขึ้นโต๊ะอย่างนั้นน่ะขึ้นโต๊ะเลย อึบเลยเร็วๆขึ้นโต๊ะ ยัง จะไปไหนอีก ทำไมดื้ออย่างนี้อ่ะ นี่มาขึ้นโต๊ะเลยจะขึ้นไหมเนี่ย มาขึ้นโต๊ะนี่เลยเร็วๆ ไปไหนอ่ะ ลงไปโดนตีจริงๆนะจะตีให้อ่ะค่ะดูดิอ่ะจะตีให้ค่ะดูนะ นิสัยเสียอีกแล้วเนี่ยโอ้โหดื้ออะไรขนาดนี้ล่ะยัง ยัง ยัง ไม้นี่เห็นไม้ไหมเนี่ยเห็นไม้ไหมเนี่ยไข่ตุ๋นเห็นไม้ไหมเนี่ย ก็ลองไปสิอ่ะก็ลองไปสิค่ะเนี่ยจะตีจริงๆไม่ได้ตีมาเป็นหลายเดือนแล้วเนี่ย ก็ลองไปสิ มันไม่กัดหรอกค่ะ อือฮึ ไข่ตุ๋น ลองลงไปสิลงไปจะโดนตีอ่ะลงไปจะโดนจริงๆอ้าว อ่ะลงไปเลยถ้าลงไปได้ลงไป จะขึ้นไหมเนี่ย อันนี้ใส่เสียอย่างเงี้ยมันโดนตีแน่นอน แผลไม่หายสักทีเนี่ยเห็นไหมล่ะ นอนเลยเออประชดประชด เป็นหมาอะไรประชดอย่างนี้ล่ะฮะ ฮะ เข้าบ้านเปล่า เข้าบ้านไหม ฮะ ถ้ากลัวจริงอะมันไม่อย่างนี้หรอกไข่ตุ๋น ขึ้นโต๊ะ นี่โต๊ะนี่นี่ ยัง ยัง
ก็มาข้าวเหนียวไม่มีอะไรกินหรอก
กินไม่ได้แล้ว กินไปแล้ว กินซาลาเปาไปแล้ว
ไปนอนเลย กินไม่ได้หรอก
แผลยังไม่หายเลย แผลเต็มหมดนั่นน่ะ เร็วๆ ไปเข้าไป กินไม่ได้ ไปเร็วๆ กินไม่ได้ ไปเร็วๆ จะไปไหมเนี่ย ดื้ออะไรขนาดนี้แล้วเนี่ย เออ ดื้ออะไรขนาดนี้
ไม่ได้ลูกข้าวเหนียว
เออ
เดี๋ยวแผลหายก่อนค่อยกิน ไปนอนไปร้อน ไปเข้าแอร์ไป ไปนอนแอร์ไป
วันนี้ไม่ร้อนไง วันนี้ไม่ร้อน ไม่งั้นเข้าแล้ว ไม่ต้องสวัสดี
เรียกซื้ออะไรมา
กินซาลาเปาไปแล้วยังไม่ไป
แล้วก็มึงเดินเราเปล่า
อ่ะเดี๋ยวบอกพ่อเลยอ่ะ พ่อ มาจัดการเลยเนี่ย พ่อมาจัดแจงเลย จัดแจงไข่ตุ๋นเลย พ่อมาแล้วพ่อ อ่ะเรียกพ่อมาจัดแจง พ่อมาจัดแจงไข่ตุ๋นทิ้งเนี่ย
นะ มองอะมันมองมันกลัวแต่มันกลัวคนเดียว
นิสัยเสียอีกแล้วเนี่ย เป็นนั่งเฝ้าแม่ปุ๊ เขาเขากินข้าวหลาม
ไปบังคับอะไรแล้วคุณเอ้ย
เข้าบ้าน
มันก็หวานมันแย่ยี่สิบบาท
กินแล้ว
เออ
กินแล้วพอแล้ว ดีใจว่าพุงยุบได้หน่อยเดียวไป
บอกแถวนี้อร่อยวะบอก
เข้าบ้านเลยเร็วๆเข้า มาเร็วมา
ไปเข้าบ้านแล้วไป
จะมาไหมเนี่ย
ไปนอนไป
อืมอ่ะพ่อจัดแจงอ่ะอย่างนั้นพ่อจัดแจง อืม
ไปเข้าบ้านเลย
กลัวอยู่คนเดียวอ่ะน่ะ
เข้าบ้านเลยเอาขึ้นนะเอาอึ๊บเลย
เออ
เอาเปิดพัดลมให้อึ๊บเลยเอาอึ๊บ อึ๊บอ่ะเปิดพัดลมให้อึ๊บ อึ๊บเลยเด้ออึ๊บ
อื้อหือ <laughs>